โนดามสิงห์ราชาชนกำลังซาแสนเหลี่ยมโนดามสิงห์ราชาชนกำลังซาแสนเหลี่ยม ลังสาดครับนี้คือลังสาดแสนเหลี่ยมเพชรเพลวเพลาของนายอ้วนนครตรังนะครับ ชน2,200,000 บาทกับกูเอกกับกูเอกคู่ที่หนึ่ง ควายชนะรับดอดเครื่องหนึ่งคันนะครับ ลังสาดแสนเหลี่ยมเพชรเพลวเพลาของนายอ้วนนครตรังโนดามสิงห์ราชานะครับ โนนามสิงห์ราชาขายโกตันนน
จะปั่นคนเข้ากับปั่นได้เลยนะครับโคข้าวมาพร้อมแล้วปั่นคนเข้าปั่นได้เลย
โนนามสิงห์ราชา ขายโคตันนนอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ2,200,000 บาทของนี้ ดำแดงแดงน้ำนะครับดำแดงแดงน้ำ ชนกัน2 ล้านนะครับคนนี้ วัวต่อวัวแล้วนะครับปีเลี้ยงลง
ตัวดำมาถึงโบดิ เล่นกันได้เป้ก็จึงลาน หลักไม่เล่นนั้น เลยนะ มันย่อย ตัวดำไปเล็กได้ดัก
นั่นนะ
ต่อยล่างเลย
นั่นนะ นี่ วัวลักลานมันต้องชนกันแบบนี้ ไอ้ ดำบ้ามา นี่ไอ้โน้ตแข็งแรง นี่ มีพัดบาย เอ้ ไอ้ดำป้าไปป้าไป
ต่อไปดิ เอาต่อปันเดียว
เวียนกับเวียนออกลูกเวียนแล้วยก
ได้นี่ได้ นัก ตัวล้างไม่ได้แต่นี่ ไปต่อไปดิ ไปต่อเป็ด
ดำยังเป็นต่อนะครับดำยังเป็นต่อ18อยู่
ไปต่อเป็ด
นี่ กับคู่ที่5นะครับนี่คือโนรามสิงห์ราชาเป็นดำนะครับจากขายโกตันนนปากพนัง2,020,000 บาทกำลังซาแท่นเลี่ยมเพชรแพรวพลาวก้องในวนนครตรังกับขายโกจานเสื้อนั่นเองครับ นี่ควายดำป่าไปป่าไป
หลังจากไม่ใช่ไม่ตัวนี้มัน โยกวัน ฮะเป็นลมไส้เหรอ
นี่มวนไปซ้ายมวนซ้ายมวนขวา มวนขวามวนขวา นี่ป้าไป ไปกับปลายยอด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 นี่ นี่กดไป ป้าไปป้าไป นี่ ตานอยู่ไม่อยู่ตานอยู่ไม่อยู่ ไอ้ข้าเป็นตัวรองนะครับ ราคายังอยู่ที่ควายดำอยู่ นี่ ปลายยอด ปล่อยแดงใส่กันมานะครับน่ากลัวครับนี่ใส่มาน่ากลัว นี่ มานักนัก นี่ เป็นต่อ17แล้วเอาไอ้ดำป่าไปไหมป่าไปไหม ป้าไปป้าไป ป้าไป นี่ ข้าวยังจับก็ได้ จับก็ได้ ผ่านแล้ว16 นาทีนะครับผ่านแล้ว16 นาที ไอ้ข้าวก็มีอาการเหมือนกัน
ไปเรา ไปเรา
นี่ไปลัง ไอ้แดงไปลัง ไปลังนี่ ออกอาการ นี่ จ่ายประโยชน์อัดไปแล้ว
เกียรติไว้เข้า
โอ้เลยอ่ะ กูบอกไอ้ไม่หม้อลำมาไม่ร่างก้าวไก่หม้อลำเมื่อไรแต่อย่าแต่งคอต่อกลางกันไล่กันวิทย์มึงวิทย์กู
โนรามซึ่งราชาขายคู่ทันนุ่นได้หมายเดียวนะครับ ในนาทีที่20ครับในนาทีที่20
ดีจริง
21 นาทีนะครับ21 นาที โนรามซึ่งราชาขายคู่ทันนุ่นปากพนังก็เป็นควายชนะลังสาด
นะครับโนดงามสิงห์ราชานะครับลือจากกายโกทันนุ่นจากอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช
แสนเหลี่ยมเพชรแพรวพราวครับ 21 นาทีครับ 21นาทีครับ